อ่านแล้วก็แบบคืออะไรอ่ะ เอ๊ะไหมเอ๊ะไหมหนังสือเรียนของไทยที่เด็กเรากำลังเรียนอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังสอนอะไรให้เด็กอยู่เหรอ อันนี้เป็นหนังสือภาษาพาทีนะครับในรายวิชาภาษาไทยประถมศึกษาปีที่ห้า คืออันเนี้ยนี่บทที่หกนะบทที่หกของเล่มนี้มันไม่อ่านของบทที่หกก่อนหน้านี้มาละ คือใบพลูเนี่ยน้องใบพลูตัวตัวเอกตัวเนี้ยไปไปเที่ยวตลาดมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้เห็นการมีน้ำใจนู่นนี่ของคนไทยซึ่งกันและกันก็สอนการมีน้ำใจอะไรว่ากันไปแล้วก็ตอนท้ายบทเขาไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแล้วก็ไปซื้อข้าวมันไก่ ซื้อข้าวมันไก่เสร็จปุ๊บก็พบว่าโอ๊ยน้ำจิ้มมันเผ็ด ก็เลยกินไม่ได้ ก็เลยได้ไปที่ร้านข้าวแกงครับแล้วก็ไปขอน้ำปลาจากป้าร้านข้าวแกง แล้วก็นี่คือท้ายบทละ แม่ค้าบอกอะไรกันไม่ได้ซื้อข้าวแกงร้านนี้ซะหน่อยจะมาขอน้ำปลา คนขายต่อว่าก่อนจะอนุญาตเอ้าอยากได้ก็ตักไปใบพลูคอหดเดินถือจานข้าวมันไก่กลับโดยที่ไม่ได้เติมน้ำปลาไม่เป็นไรเขาไม่เต็มใจให้ก็อย่าไปเอาของเขาดีกว่า หลักเอ่อประเด็นมันอยู่ที่ย่อหน้าสุดท้ายเนี่ย หนังสือบอกว่าน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆทำอย่างไรขนบธรรมเนียมประเพณีดีๆของไทยที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันจึงจะอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนและในทุกที่ คืออย่างนี้ครับ น้องใบพลู ไม่ได้ซื้อ ข้าวแกง แล้วก็ไปขอฟรี จากร้านข้าวแกง ซึ่งน้ำปลามันก็เป็นต้นทุนหนึ่งของร้านข้าวแกงใช่หรือไม่ การโอเคถ้าสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณป้าร้านคุณป้าร้านข้าวแกงเนี่ยให้น้ำปลา ให้มา ก็ขอบคุณค่ะนู่นนี่โอเคจบเรื่องไปคุณป้ามีน้ำใจจังเลยโอเคจบไป แต่การที่เขาไม่ให้น้ำปลากับใครก็ไม่รู้ที่อยู่ๆก็เดินมาแล้วก็แบบว่าขอน้ำปลาฟรีหน่อย การที่เขาไม่ให้ ทำไมหนังสือถึงตัดสินว่าเป็นคนแล้งน้ำใจ ทำไมถึงให้แม่ค้าร้านข้าวแกงผิด เขาผิดอะไร เรากำลังสอนอะไรให้กับเด็กอยู่หรอ ว่าถ้าเกิดว่าฉันไปขออะไรก็ตามจากจากใคร ฉันจะต้องได้อาจจะเป็นแบบเพราะว่าเพราะฉันเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กจะต้องได้อย่างนี้หรอ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจวิธีคิด